สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ร้านพระเครื่องแบงค์เมืองลุงนะครับ มีพระเกหายากมาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ มาแบ่งปันนะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญพ่อท่านคลิ้งนะครับ วัดถลุงทองนะครับ เนื้อเงินนะครับ การจัดสร้างแค่1ใน 999 องค์นะครับ ท่านใดมีแบบนี้รับเช่าหลักพันถึง 10,000 นะครับ สวยๆก็ขายได้ประมาณไม่ถึงหมื่นนะครับ แล้วแต่จังหวะและมือนะครับในการขายนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ นี่เหรียญพ่อท่านคลิ้งทูลเกล้ารุ่นนี้นะครับ นะครับ ชัดไหมยกมาแล้วนะครับ เส้นนะครับ เส้นบริเวณนี่นะครับ เส้นบรินะครับ เส้นบริเวณตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เส้นบริเวณนี้จะเป็นวิ่งวงเป็นวงรีนะครับเนี่ยจะเป็นวงเวียนเลยวงรีนะครับ แต่ก็โค้ดต้องคมๆนะ โค้ดต้องคมๆนะครับ ตัวหนังสือต้องเป็นแท่ง ตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ ตาเป็นเม็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องให้ดูนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาส่องให้ดูนี่เห็นไหมครับ เห็นไหม ตรงนี้จะต้องคมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเส้นลากนะครับ เห็นไหมตรงกลางเนี่ยดูดีเห็นไหมจะมีเส้นลากมาเลยครับ จะมีเส้นลากจากบริเวณสังกตินะครับ ยาวลงมาติดขอบเหรียญเลยครับ จะเป็นเส้นเล็กๆนะครับ เส้นนี้ของเก๊ถอดไม่ติดแน่นอนนะครับ แล้วก็ตานะครับ ตาลึกๆแบบนี้ก็เป็นเม็ดเป็นเม็ด โค้ดสำคัญเลยนะ โค้ดต้องเต็มใบแบบนี้ครับนะครับ โค้ดต้องเต็มใบแบบนี้อย่างเดียวเลยนะครับ จดจำมาเลยโค้ดสำคัญ บริเวณนี้ต้องเต็มใบนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่ง ตัวหูเจาะทีเดียวขาดนะครับ หูเจาะทีเดียวขาด ตัวหนังสือเป็นแท่งด้วยนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ดูง่ายมากนะครับ ตัวตัดประมาณนี้ครับ นี่ตัวตัดนะครับ ตัวตัดเหรียญรุ่นนี้ประมาณนี้ รุ่นนี้ของเลียนแบบค่อนข้างจะดีนะครับ ต้องควรระมัดระวังนะครับ นะครับ ต้องควรระมัดระวังนะ ไม่เส้นคมเลยจะมีเส้นสายฝนนะครับ เส้นเสี้ยนนะครับ เกิดจากการปั๊มนะครับ นี่จะเป็นเส้นวิ่งยาวเลยครับ เห็นไหมครับ ทั้งเหรียญเลยนะครับ ของเก๊ค่อนข้างจะทำมาดีนะครับ พยายามดูดีๆ รุ่นนี้ของลอกเลียนแบบโคตรดีเลยครับ เส้นเสี้ยนแตกกระจายบริเวณยันนะครับ นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นด้านหลังนี้เขาจะวางยันเป็นช้างผสมโขงนะครับ เขาเรียกว่ายันช้างผสมโขงนะครับ ตรงนี้เนื้อเงิน1ในแค่999เหรียญนะครับ หูเจาะสำคัญ หูเจาะจะเป็นหูเล็กๆนะครับ นี่ หูเจาะจะเป็นเล็กๆ ปิ้นๆประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็นี่เห็นไหมครับ นี่ ตัวหนังสือต้องเป็นแท่งนะครับ ตัวหนังสือต้องเป็นแท่งแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือต้องเป็นแท่งแบบนี้ คมๆ นี่จำการขึ้นหูเหรียญดีๆนะครับ การจะขึ้นหูเหรียญจำการขึ้นหูเหรียญดีๆเลย นะครับ นี่ มีแบบนี้นะครับ มีแบบนี้ส่งมาได้ครับ ผมรับเช่านะครับ ขอให้เป็นแบบนี้ส่งมาได้เลย ผมรับเช่านะครับ แบบนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ตัวตัดก็จะประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ครับ นะครับ อย่าลืมจำโค้ดแม่นๆ นะครับ โค้ดต้องแบบนี้นะ นี่โค้ดต้องแบบนี้ครับ เห็นไหมนะครับ มีแบบนี้ส่งมาหาเราได้ เรารับเช่าให้ราคาดีที่สุดนะครับ ฝากกดติดตามและช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ